สวัสดีครับ วันนี้ นะครับใน part สามนะครับ ผมตั้มจากเน็ตจันนะครับเอลิสนนทบุรีนะครับ จะมาอธิบายในเรื่องของหน้าจอนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ คือตัวนี้เนี่ย มีการใช้งานนะครับ หลากหลายรุ่นมากในนิสสันนะครับคล้ายๆกันในนิสสันคิกแล้วอเมร่าในรุ่น V แล้วก็ VL นะครับ ทีนี้เรามาดูว่ากล้องรอบคันใช้ยังไง กดตรงนี้นะครับ คำว่า Camera One นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องรอบคันทางด้านซ้าย ระบบ เอ็ม โอ ดี ก็คือระบบเขาช่วยเตือนว่ามีสิ่งเคลื่อนไหวรอบๆรถหรือเปล่า เมื่อมันมีเนี่ยเขาจะเตือนกระพริบนะครับที่หน้าจอนะครับผม อันนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ พร้อมเส้นกะวงเลี้ยว กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นมองด้านทางฝั่งซ้ายนะครับผม พร้อมกล้องหน้า กรณีเราเข้าเกียร์นะครับ เกียร์ถอยหลังและนะครับ กล้องก็จะตัดโดยอัตโนมัติมาที่กล้องหลังทันทีนะครับ โดยที่ จะมีเส้นสีแดงบอกนะครับ เห็นสีแดงไหมครับว่ามันคือระยะที่ safe zone นะครับ อย่าให้ลึกไปมากกว่านี้นะครับผม พร้อมเส้นกะวงเลี้ยวนะครับ เมื่อเรากดอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะเข้าสู่ ตำแหน่ง จอปกตินะครับ จอตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมอยากแนะนำเมื่อลูกค้าไปใช้แล้วนะครับ รู้สึกว่ากลางคืนขับแล้วหน้าจอมันสว่างเกินไปนะครับ ให้เลือกพระจันทร์นะครับ กับพระอาทิตย์ปุ่มนี้นะครับหนึ่งครั้ง พอเมื่อเรากดมาเนี่ยเรามาตั้งค่าความสว่างได้นะครับเดี๋ยวนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วกดลบนะครับ หน้าจอมันก็จะลดความสว่างลงช่วยป้องกันแบบขับกลางคืนเนี่ย ที่ผมเจอปัญหาคือขับกลางคืนแล้วมันแยงตานะครับ สามารถเซตบลูทูธได้นะครับ ตรงในในคำว่าการเชื่อมเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็เพิ่มใหม่เพิ่มได้ถึง หก หมายเลขนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี ก็คือเมื่อเราเสียบ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เล่นเพลงได้นะครับ ส่วนแอปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวนี้รองรับ Apple CarPlay นะครับ ซึ่งต้องใช้สายชาร์จแท้นะครับ เสียบตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้ Apple CarPlay ได้นะครับ ก็จะมีปุ่มรับโทรศัพท์นะครับ คิดอะไรไม่ออกเนี่ย ตั้มจะบอกเสมอไว้เข้าเมนูนะครับ กดเมนูปึ้งก็จะเข้าเมนูตรงนี้นะครับ ก็จะมีโทรศัพท์ระบบเสียงนะครับ เราเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ Bluetooth Audio นี่คือเมื่อเราเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือเนี่ย สามารถใช้ YouTube จูกในการเล่นเพลงได้นะครับ ค่อนข้างเสียงดีนะครับ ตัวนี้ พอมาเข้า Setting เนี่ย ก็จะเข้าเมนูต่างๆ ก็คือการปรับตั้งนาฬิกานะครับ การปรับเสียง ความดังและเสียงเตือนนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกเข้าไปปรับตั้ง Equalizer แบบ ทั่วไปได้นะครับ ที่เมนูเสียงนะครับ นี่เสียงทุ้มกลางเบสแหลม ส่วนตัวแล้วลูกค้าออกกับตั้มตั้มก็จะเซตตรงนี้ให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม volume นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มในเรื่องของอ่า เหมือนปรับเสียงต่างๆนะครับ ทีนี้เมื่อเรา ปิดเครื่องยนต์นะครับ ดับเครื่องยนต์แล้วเนี่ย เราเอื้อมมือมาปิดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทำการปิดวิทยุนะครับผม ยังไงก็ มีข้อสงสัยสามารถพิมพ์มาได้ด้านล่างนะครับ หรือไลน์ส่วนตัวมาหาตั้มก็ได้นะครับ เดี๋ยวตั้มจะทิ้งเบอร์โทรที่สามารถแอดไลน์ได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดนะครับ follow กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดตั้มเนาะ ในการผลิตคลิปการใช้งานดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ part นี้นะครับ